ถัดมาค่ะในด้านของ Inter News นะคะโควิด -19 ค่ะและชายชาวจีนกับภารกิจช่วยชีวิตสัตว์นั่นเองค่ะ นี่นะคะครั้งนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านค่ะไปดูสถานการณ์นะคะที่ประเทศจีนนั่นเองค่ะซึ่งโควิด -19 นี่ครั้งนี้ค่ะได้มีชายชาวจีนนะคะใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการใช้มาตรการตรงนี้อย่างเข้มงวดเลยในเมืองอู่ฮั่นกับช่วงที่เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เริ่มระบาดเมื่อปีที่แล้วค่ะ ทำให้ชายชาวจีนและชาวจีนจำนวนมากไม่สามารถกลับบ้านไปหาสัตว์เลี้ยงของพวกเขาได้นะคะด้วยเหตุนี้ค่ะตู้ฟานประธานสมาคมคุ้มครองสัตว์เล็กเมืองอู่ฮั่นและทีมงานจึงขอปฏิบัติภารกิจช่วยชีวิตสัตว์เลี้ยงตัวน้อยเหล่านี้ค่ะซึ่งทางตู้ฟานนะคะก็ได้เล่าว่าในช่วงล็อกดาวน์เมืองอู่ฮั่นต้นปีก่อนค่ะ ทางเขาเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงนะคะไปราว 10,000 ตัวกันเลยทีเดียวค่ะตามบ้านเรือนมากกว่า 5,000 หลัง ซึ่งทางเจ้าของนะคะได้ร้องขอให้ทางเขาแล้วก็ทีมงานเนี่ยช่วยงัดห้องพักเพื่อเข้าไปตรวจสอบสวัสดิภาพและให้อาหารสัตว์เลี้ยงแทนพวกเขานะคะในช่วงที่ยังเดินทางกลับบ้านไม่ได้ ตู้ฟานค่ะได้กล่าวอีกว่าเวลาที่พวกเขาเปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ยก็มักจะพูดคุยกับเจ้าของห้องผ่านทางระบบวิดีโอคอลไปด้วยนะคะและเมื่อสัตว์เลี้ยงได้ยินเสียงของเจ้าของเนี่ยส่งเสียงเรียกพวกมันก็จะวิ่งมาที่กล้องค่ะและก็แสดงท่าทางตอบโต้กับเจ้าของนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นนะคะผมเองเนี่ยได้คิดว่าพวกมันไม่ใช่แค่เพื่อนแต่พวกมันคือครอบครัว แล้วก็บอกอีกนะคะว่า 95% ของสัตว์เลี้ยงที่ถูกปล่อยไว้ในบ้านตามลำพังคือน้องแมวนั่นเองค่ะ ซึ่งไม่มีอาหารเหลือให้พวกมันกินเลยนะคะและก็กระบะทรายแมวเนี่ยเต็มไปด้วยมูลของแมวที่ขับถ่ายออกมาจนไม่เหลือพื้นที่ให้ใช้งานได้นะคะแต่เมื่อคุณทำงานจนเสร็จสิ้นแล้วค่ะน้องหมาน้องแมวเหล่านี้ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะให้รอดพ้นจากความตายด้วยความพยายามของคุณนั่นเองและคุณจะรู้สึกอิ่มใจมากๆนะคะตู้ฟานได้กล่าวเอาไว้ค่ะและเขายังชี้อีกนะคะว่างานของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีเพียงแค่สัตว์เลี้ยงกับเจ้าของเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชุมชนโดยรวมด้วยค่ะเพราะเป็นการช่วยรักษาสุขลักษณะอันดีของอาคารที่พักอาศัยในบริเวณนั้นนั่นเองค่ะ
WeR News ข่าวในมือคุณ